และเราได้กินไก่อบสูตรเชฟระดับประเทศในราคา 139 บาท วันนี้เนี่ยจะพามากินไก่อบที่แมคโครกันนะครับ เขาบอกว่ามีสูตรพิเศษของเชฟคนดังระดับประเทศซีรีส์ 2 แล้ว นี่เลยครับ ไก่อบสูตรเชฟบิ๊กจาก Top Chef Thailand ไก่อบสูตรเชฟระดับประเทศเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นี่ซีรีส์ 2 แล้วนะ และที่สำคัญนะครับ ราคาแค่ 139 บาท คือผมต้องลองแล้ว
เฮ้ย ฟังเสียง
คุณภาพของไก่ดีมากเลยครับ อันเนี้ยเขาอบสดใหม่ทุกวันเลย หอมเครื่องเทศมาก เนื้อไก่นุ่มชุ่มฉ่ำแบบเข้าเนื้อสุดๆ ได้รสชาติเผ็ดแบบลงตัว คือแบบ
อร่อยอะ
ใครที่อยากได้รสชาติความอร่อยระดับเชฟที่ไม่ธรรมดากับไก่อบสูตรเชฟบิ๊กจัดเลย 139 บาท การันตีคนแม่งเต็มร้าน การันตีความอร่อยด้วยภาพนี้ฮะ คนโคตรเยอะ หมูกรอบที่ดีต้องดูดได้นะฮะ ฟังเสียง กัดเพลิน กัดนุ่ม กัดนิ่ม โอ้ย ข้ามไปทุกคน ข้ามไป หมูกรอบที่ดีต้องดูดได้นะฮะ ฟังเสียง อร่อย คนผมถามจริงดิ ถึงตอนนี้ได้ลองกันบ้างแล้วหรือยัง น้ำจิ้มซีออลอลอ หมดขวดปะเนี่ย รีวิวออหมกปลาผสมกุ้งกัน เรื่องมีอยู่ว่าไปส่องที่เนเวอร์มานะฮะ เห็นมันเป็นของกินของคนเกาหลี แล้วมันคนเกาหลีเนี่ยเขาชอบมาก งั้นวันนี้เบียร์จะพามาลองกินออหมกปลาผสมกุ้งของ CP กัน ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยเป็นออหมกปลาผสมกุ้งนะครับ หรือออหมกเนเวอร์ซองแดง กินออหมกแบบไทยๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ลองกินเปล่าๆดูก่อนนะครับ กินเปล่าๆก็อร่อยมากแล้วนะ นี่คือผมจะลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะ น้ำจิ้มซีออลอลอ เปรี้ยวแซ่บ ตัวออหมกมันจะมีความเป็นกุ้งอยู่ข้างในแน่นๆนะครับ เนี่ยมันจะมีความเป็นกุ้งอยู่ข้างในนะครับ คือตัวเนื้อเนี่ยหนึบหนับมาเต็ม ได้กลิ่นแบบความกุ้งความปลามันมาเต็มเลยอะ ตัวออหมกเนี่ยก็เข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เหมือนกันนะเนี่ย แซ่บนัวแบบเข้ากันแบบ อย่าลืมตามไปลองกันที่เซเว่นทุกสาขานะครับ และใครเอาไปกินกับอะไรเนี่ย ฝากคอมเมนต์หน่อยนะ